สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้ผมมีรถ Toyota Corolla Altis นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เดิมนะครับ เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับผม เดิมคันนี้เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับ ก็ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนะครับผม นะครับ รถสภาพดีนะครับคันนี้ สีสวยนะครับ ขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับผม คันนี้มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังให้ ด้วยนะครับ เดิมนะครับผมคันนี้ ก็ พี่น้องนะครับสนใจก็โทรมานะครับที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หก ครับ ตั้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผม อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับกุญแจรีโมท ระบบดิสหน้าหลังสี่ล้อนะครับผมเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผม ฟิล์ม นะครับ วันนี้ นะครับ บรรยากาศค่ำแล้วนะครับวันนี้นะครับสียังเงาๆเลยนะครับผม นะครับ ได้เข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานนี้ นะครับ ดูคลิปจบแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ โตโยต้า Corolla Altis สองพันสิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ ตรงกับปี ห้าสี่ นะครับ ใช้น้ำมันและ แอล พี จี นะครับสองระบบนะครับผม ท่านใดที่ไม่ต้องการ แอล พี จี ให้ทางเราถอดก็ได้นะครับ คันนี้สภาพแจ่มๆเลยนะครับ ขับขี่ทางไกลทดลองให้มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หก ครับดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็มาชมนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้เอาไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม สีขาวมุกนะครับคันนี้สีขาวมุก เครื่องยนต์ดูโอนะครับผมคันนี้นะครับ มีบริการขับส่งทั่วประเทศครับผมนะฮะ รวมบวกค่าส่งเพิ่ม สี่พัน บาทนะครับผมไปส่งให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมนะฮะ อยู่จังหวัดไหนเราก็ไปส่งยกเว้นสามชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ฝากนะครับผมตาไฟหน้าแท้นะครับคันนี้ตาไฟหน้าแท้เลย นะครับ <coughs> ราคานี้นะครับไม่ค่อยจะมีมาบ่อยเด้อนะครับผมท่านใดสนใจก็รีบเลยนะครับ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมขับขี่กับสงกรานต์ภาษีหกแปด พฤศจิกานะครับผมนะฮะ รอๆนะครับผมคันนี้นะครับด่วนเลยเด้อนะครับผม นี่นะครับ มาดูรถที่บ้านเต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เกียร์ออโต้แท้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผมคันนี้นะครับ มีตัวตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ สามารถวิดีโอคอลได้นะครับผม add ไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ add ไลน์ดูรถวิดีโอคอลดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผม นะฮะว่ารถเรามีตัวตนหรือเปล่านะฮะ ท่านยังไม่เชื่อใจเราก็ add ไลน์มานะฮะวิดีโอคอลดูรถอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ